กังหันน้ำที่มีกรงเป็นลูกเหลี่ยมบนทุ่นลอยและมีซองตักวิทน้ำซึ่งเจาะเป็นรูพรุนทำให้เห็นสายน้ำไหลพรั่งพรูออกมาจากกังหันขณะที่กังหันยังหมุนวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่คือเครื่องกลเติมอากาศหรือกังหันน้ำชัยพัฒนา สิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นโดยกรมชลประทานจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ส่งต่อยอดมาจากหลุกอุปกรณ์วิทน้ำเข้านาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านด้วยพระปรีชาสามารถพระองค์ทรงต่อยอดและพัฒนาให้เป็นเครื่องมือแก้ปัญหาคุณภาพน้ำที่เปลี่ยนจากน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำดี
ก็เป็นแนวความคิดที่ทรงได้ เห็นว่านะครับว่ากังหันน้ำชัยพัฒนานี้ สามารถที่จะดำเนินการในการปรับปรุงคุณภาพน้ำได้ นะครับกรมชลประทานจึงได้ทำการศึกษาวิจัยและสร้างกังหันน้ำชัยพัฒนาและได้ทำการติดตั้งและแสดงให้ถึงวิสัยทัศน์พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีการห่วงใยที่ท่านได้ทรงห่วงใยในการสร้างกังหันน้ำชัยพัฒนาเพื่อเป็นการลดปัญหา มลภาวะที่เป็นพิษทางน้ำและในด้านสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนเป็นราษฎรของพระองค์ครับ
สำหรับหลักการทำงานปรับเปลี่ยนคุณภาพน้ำด้วยกังหันน้ำชัยพัฒนาจะใช้หลักการวิทน้ำขึ้นไปสาดกระจายให้เป็นฝอยในอากาศเมื่อน้ำสัมผัสกับอากาศจะส่งผลให้ปริมาณออกซิเจนในอากาศสามารถละลายผสมผสานเข้าไปในน้ำได้อย่างรวดเร็วซึ่งการเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำจะช่วยให้จุลินทรีย์ไปย่อยสลายสารอินทรีย์และกำจัดสิ่งสกปรกในน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากหลักการนี้ทำให้กังหันน้ำชัยพัฒนาได้รับการยอมรับและยกย่องจากต่างประเทศพระองค์ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลกที่ทรงได้รับการทูลเกล้าถวายสิทธิบัตรการประดิษฐ์เครื่องเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอยหรือกังหันน้ำชัยพัฒนาและทรงได้รับรางวัลสิ่งประดิษฐ์ดีเด่นจากองค์กรนักประดิษฐ์คิดค้นแห่งเบลเยียม
และพระองค์ทรงได้จดสิทธิบัตรนะครับเป็นสิทธิบัตรแรกและเป็นสิทธิบัตร อันที่เก้าของระดับโลกนะครับ ว่าเป็นสิทธิบัตรเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหามลมลภาวะที่เป็นพิษทางน้ำครับแล้วก็ได้ทำการทดสอบตรวจสอบว่าเป็นการสิทธิบัตรซ้ำกับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆหรือไม่ที่ประเทศออสเตรเลียซึ่งได้ทำการตรวจสอบแล้วไม่ซ้ำแบบใครครับแล้วก็ได้นำมาทำการปรับปรุงคุณภาพน้ำซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของผมที่ก้าวได้มีส่วนร่วมสนองพระเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
นับเป็นความปลื้มปิติอันล้นพ้นแก่พสกนิกรชาวไทย ที่ได้เกิดใต้ร่มพระบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทย
สามารถนำเครื่องบำบัดเครื่องตีน้ำเนี่ยไปบำบัดน้ำที่ในแหล่งน้ำธรรมชาติของชุมชนได้นะครับ
คือในการศึกษาคุณภาพน้ำนะครับ มันจะมีหลายวิธีการหรือหลายกระบวนการ
อาจจะ ใช้สารเคมีหรืออะไรช่วยทำให้มันดีขึ้นมาได้เหมือนกันครับผม
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนภัทรโทรศักดิ์อาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ ปัญหาที่มาแก้ในโครงการนี้นะครับก็คือว่าในชุมชนเนี่ยนะครับในแม่น้ำลำคลองหรือว่าในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยเกิดการเน่าเสียเมื่อเกิดการเน่าเสียเนี่ยมันก็ทำให้สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำเนี่ยเกิดการเสียชีวิตได้การทำเครื่องบำบัดน้ำเสียพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับไปช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับทำให้น้ำมีออกซิเจนมากขึ้นเมื่อน้ำมีออกซิเจนมากขึ้นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำเนี่ยก็จะดำรงชีพอยู่ได้ก็เป็นการช่วยบำบัดน้ำเสียไปในตัวด้วยนะครับ ครับสำหรับองค์ประกอบของตัวกังหันตีน้ำหัวใจสำคัญก็คือแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่รับแสงแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อจ่ายให้กับเจ้าตัวมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงที่เราติดตั้งไว้ด้านล่างแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็คือมีขนาด สี่ร้อย วัตต์ สามสิบหก โวลต์ส่วนมอเตอร์เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับเป็นไฟกระแสตรงซึ่งรับไฟ ดี ซี มาจากแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สามสิบหก โวลต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าแผงโซลาร์เซลล์เราก็ติดตั้งอยู่บนทุ่นลอยเพื่อจะไปลอยอยู่ในน้ำแล้วก็ก็จะมีแกนเพลาเนี่ยต่อกับตัวมอเตอร์เพื่อติดตั้งกับใบตีเมื่อโซลาร์เซลล์ได้รับแสงนะครับผลิตไฟได้ เราก็จะจ่ายให้กับมอเตอร์นะครับ นะครับมอเตอร์ก็จะหมุนตีน้ำนะครับ ความเร็วของเจ้าตัวการตีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแสงแดดที่เรารับได้ถ้าแสงยิ่งสว่าง แสงยิ่งแดดจัด รอบของการหมุนเนี่ยก็จะเร็วขึ้น อันนี้ก็คือ ข้อจำกัดของของเจ้าตัวกังหันตีน้ำที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์อันนี้เราไม่ใช้แบตเตอรี่ เราใช้ไฟตรงๆจากแผงโซลาร์เซลล์เลยจ่ายให้กับมอเตอร์นะครับอันนี้ก็จะทำการตีน้ำไปเรื่อยๆนะครับถ้า แสงอาทิตย์หมดนะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ ชุมชนนะครับสามารถนำเครื่องบำบัดเครื่องตีน้ำเนี่ยไปบำบัดน้ำที่ในแหล่งน้ำธรรมชาติของชุมชนได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้า ในชุมชนนะครับ มี ในคลองนะครับหรือว่าแหล่งน้ำธรรมชาติมีผักตบเยอะนะครับน้ำไม่เกิดการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดการทำให้ออกซิเจนในน้ำเนี่ยลดลงนะครับเจ้าตัวเครื่องตีน้ำเนี่ยนะครับก็จะไปตีไปตีน้ำให้เกิดฟองอากาศนะครับเพื่อผสมออกซิเจนลงไปในน้ำนะครับทำให้น้ำมีคุณภาพมากขึ้นนะครับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแหล่งน้ำเนี่ยก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเน้นเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับซึ่งแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานสะอาดนะครับไม่กระทบต่อมลพิษต่างๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเรื่องของไฟฟ้า นะครับที่จะมาจ่ายให้กับไอ้เจ้าตัวกังหันตัวมอเตอร์นี้นะครับก็สามารถทำงานได้เมื่อมีแสงอาทิตย์นะครับเมื่อมีแสงอาทิตย์มาปุ๊บเนี่ยเครื่องก็จะทำงานทันทีเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ศิวพันธ์ชูอินนะครับปัจจุบันก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ประสบการณ์ในการทำงานก็ เป็นอาจารย์ผู้สอนในด้านการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมในการจัดการสิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการคุณภาพน้ำหรือว่าการจัดการทางด้านอากาศ นะครับแล้วก็ประสบการณ์งานวิจัยก็จะมีโครงงานวิจัยในหลายๆโครงการที่ได้ไปทำเกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นในชุมชนนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดสมุทรสงครามก็มีงานวิจัยตรงตรงนั้นมาในเรื่องการจัดการคุณภาพน้ำ ในการจัดการคุณภาพน้ำนะครับสิ่งอันดับแรกที่เราต้องรู้ก่อนดูรู้สถานการณ์คุณภาพน้ำซึ่งในการตรวจวัดคุณภาพน้ำที่ตำบลคลองโยงที่นครปฐมนะครับคุณภาพน้ำณขณะนี้คือที่ผมดูข้อมูลคุณภาพน้ำถือว่าอยู่ระดับที่พอใช้ถึงอาจจะลงไปถึงเสื่อมโทรมบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้เสื่อมโทรมมากมายนัก อาจจะเนื่องจากว่าบริเวณรอบๆที่คลองโยงอาจจะไม่ได้มีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ไม่ได้มีแหล่งกำเนิดที่สำคัญที่ปลดปล่อยน้ำลงสู่แหล่งน้ำแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องของ ผักตบชวาหรือว่ามี วัชพืชที่ปกคลุมผิวดินผิวน้ำนะครับที่อาจจะทำให้คุณภาพน้ำมันเสื่อมโทรมลงได้บ้างแต่ก็ไม่ยังไม่ถือว่าเสื่อมโทรมมากมายถ้าเทียบกับแหล่งน้ำหรือคุณภาพน้ำในเขตอื่นๆของกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดใหญ่ๆนะครับ คือในการศึกษาคุณภาพน้ำนะครับมันจะมีหลายวิธีการหรือหลายกระบวนการ
Okay.
กระบวนการแรกที่ทำก็คือกระบวนการวิเคราะห์คุณภาพน้ำรายพารามิเตอร์ ซึ่งคุณภาพน้ำรอบคลองโยงเนี่ยจะเป็นคุณภาพน้ำที่เราเรียกว่าเป็นคุณภาพน้ำผิวดินนะครับ
Okay.
พารามิเตอร์ที่เราจะทำการวิเคราะห์นะครับเพื่อจะศึกษาว่าคุณภาพน้ำเสื่อมโทรมหรือไม่นั้นเนี่ยเราจะศึกษาอยู่ประมาณห้าตัวด้วยกันนะครับตัวแรกคือค่าออกซิเจนละลายน้ำหรืออาจจะเรียกว่าเป็นค่า ดี โอ นะครับตัวที่สองคือค่าความสกปรกของน้ำเราเรียกเป็นค่า บี โอ ดี
Okay.
นะครับตัวที่สามคือค่าแอมโมเนีย ค่าไนโตรเจนในรูปของแอมโมเนียตัวที่สี่คือเป็นค่า โคลิฟอร์มแบคทีเรียทั้งหมดตัวที่ห้าเป็นโคลิฟอร์มแบคทีเรียในรูปของ fecal coliform แต่ง่ายตัวนี้ผลการวิเคราะห์คุณภาพน้ำเพราะว่าค่าออกซิเจนที่อยู่ในน้ำ จะมีค่าค่อนข้างสูงนะครับค่า บี โอ ดี ก็ค่อนข้างต่ำซึ่งสองตัวนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำผิวดินที่กรมควบคุมมลพิษได้กำหนดไว้นะครับ ตัวที่อาจจะมีค่าสูงกว่าค่ามาตรฐานหรือค่าแอมโมเนียที่อยู่ในน้ำ นะครับส่วนค่าที่เป็น total coliform bacteria กับ fecal coliform bacteria ก็ยังถือว่ายังไม่สูงมากนักนะครับยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่ จากทั้งห้าตัวนี้ถ้าเราวิจารณารายพารามิเตอร์เนี่ยมันอาจจะบอกได้ลำบากว่าคุณภาพน้ำเป็นอย่างไรนะครับแต่กระบวนการในการศึกษาเนี่ยเราสามารถนำทั้งห้าดัชนีตัวนี้มา ทำการวิเคราะห์เพิ่มเติมเพื่อดูว่าคุณภาพน้ำมีความเสื่อมโทรมหรือไม่โดยใช้ในรูปที่เรียกว่า ดับเบิลยู คิว ไอ หรือ ดับเบิลยู คิว ไอ นะ Water Quality Index แล้วก็แปลผลออกมาเป็นค่าความเสื่อมโทรมของคุณภาพน้ำนะครับซึ่งผลจากการแปลผลตรงนี้นะครับเพราะว่าคุณภาพน้ำที่ในพื้นที่ของคลองโยงเนี่ยมีคุณภาพน้ำในเกณฑ์พอใช้ถึงเสื่อมโทรมบ้างแต่ระดับความเสื่อมโทรมนั้นค่อนข้างน้อยนะครับยังไม่ถือว่าเป็นระดับความเสื่อมโทรมมาก ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าเสื่อมโทรมมากคุณภาพน้ำเป็นยังไงก็คือเช่นคุณภาพน้ำของคลองแสนแสบ อันนี้เป็นถือว่าเป็นคุณภาพน้ำที่เสื่อมโทรมมากแต่ว่าคุณภาพน้ำที่บริเวณคลองโยงที่นครปฐมนั้นเนี่ยยังอยู่ในระดับเกณฑ์พอใช้และก็มีความเสื่อมโทรมเล็กน้อยนะครับไม่ถือว่ามาก นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นพบปัญหาคือเรื่องผักตบชวาที่มีมากแค่นั้นเองนะครับ คือณปัจจุบันจากผลการวิเคราะห์คุณภาพน้ำซึ่งนักศึกษาสาขาวิชาสิ่งแวดล้อมไปเก็บตัวอย่างแล้วก็มาวิเคราะห์ในห้องแลบเนี่ยนะครับเพราะว่าสภาพมันยังไม่เสื่อมโทรมมากและก็มันยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ถึงเสื่อมโทรมเล็กน้อย แต่จะมีวิธีการที่จะทำให้คุณภาพน้ำที่เนี่ยมันดีกว่านี้เพิ่มเติมก็คือการที่เราจะลอกผักตบชวาออกเนื่องจากว่าปัญหาที่พบคือผักตบชวามีปริมาณมาก การที่มีมีผักตบชวาในปริมาณมากนั้นเนี่ยมันจะทำให้ออกซิเจนในอากาศลงสู่แหล่งน้ำน้อย ในการย่อยสลายจะทำให้เกิดพวกก๊าซ แอมโมเนียขึ้นได้ นะครับซึ่งจะเห็นว่าผลเนี่ยจะมีแอมโมเนียปริมาณสูงนะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เบื้องต้นทางท้องถิ่นหรือทางชุมชนได้ทำได้เลยการลอกผักตบชวาออกนะครับ และก็ในอนาคตถ้าจะจะพัฒนาเพิ่มเติมก็จะมีการติดตั้งเครื่องเติมอากาศเพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้มากขึ้นก็ได้แต่ว่าในประเด็นของเครื่องเติมอากาศเนี่ยจากผลคุณภาพน้ำเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นเร่งด่วน นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นเร่งด่วนที่ควรจะดำเนินการคือการเอาผักตบชวาออกไปก่อน นะครับจะทำให้คุณภาพน้ำมันอาจจะดีกว่านี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนจากเกณฑ์เสื่อมโทรมเล็กน้อยเนี่ยกลายเป็นพอใช้ก็ได้นะครับ ครับสำหรับประโยชน์ของโครงการนี้นะครับอันดับแรกสุดคือที่ ที่เห็นได้ชัดก็คือว่า ชาวบ้านหรือว่าชุมชนจะได้รู้สถานการณ์ของคุณภาพน้ำว่าปัจจุบันสถานการณ์คุณภาพน้ำโดยรอบ เป็นยังไงนะครับเพราะว่าถ้าคุณภาพน้ำดีนะชาวบ้านก็จะมั่นใจว่าสามารถนำไปใช้เพื่อการเกษตรได้โดยที่อาจจะไม่เกิดผลกระทบต่อต่อคนใช้ นะครับแล้วก็อันดับต่อมาคือจะไม่ส่งผลเช่นไม่ก่อให้เกิดกลิ่นเน่าเหม็นไม่ก่อให้เกิดทัศนียภาพไม่สวยงามจากการที่มันมีสิ่งเน่าๆหรือว่ามันมีกลิ่นเหม็นนะครับอย่างที่ไปลงพื้นที่น้ำที่นี่จะไม่มีกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาเรื่องกลิ่นเนี่ยอาจจะยังมีน้อยอยู่
Okay.
นะครับ แล้วก็ชาวบ้านเองก็จะได้ อยู่ในสถานที่ที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี นะครับ ออยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุขไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพถ้าชาวบ้านนำน้ำนั้นมาใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค นะครับแต่ละผลการศึกษาเนี่ย พบว่าคุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์เสื่อมโทรมเล็กน้อยเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยถ้าชาวบ้านนำเพื่อใช้ในการบริโภคอุปโภคบริโภคเองเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะสำหรับนำมาใช้เพื่อการบริโภคนะครับแต่ว่าถ้าอุปโภคอย่างอื่นใช้ในการเกษตรยังยังพอใช้ได้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่ทางนักศึกษาก็ได้ไปตรวจสอบคุณภาพน้ำมันเนี้ยทำให้เราทราบสถานการณ์เบื้องต้นว่าคุณภาพน้ำเป็นอย่างไรแล้วก็
Okay.
สามารถวางแผนเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในโครงการนี้ผมว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่ที่นักศึกษาได้ร่วมกับทางมหาลัยนะครับในการ ศึกษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ตำบลคลองโยง คือในการจัดการสิ่งแวดล้อมนอกจากใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาในการบำบัดน้ำเสียแล้วเนี่ยการที่ชาวบ้านหรือชุมชนได้ทราบกระบวนการ นะครับได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการจัดการผมว่าเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะใช้กระบวนการเชิงวิทยาศาสตร์ร่วมกับกระบวนการในด้านสังคมในการดำเนินการจัดการ ถึงแม้ว่าวิทยาศาสตร์บอกว่าน้ำมันดีแต่ว่าถ้าชาวบ้าน ชาวบ้านเห็นว่าไม่ดีอาจจะการจัดการอาจจะไม่มีประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ เป็นโครงการที่ดีและคิดว่าน่าจะมีการดำเนินการต่อไปเรื่อยๆแล้วก็กิจกรรมเหล่านี้น่าจะนำถ่ายทอดไปให้ชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนในพื้นที่ได้รับทราบสถานการณ์ในพื้นที่ของเขาว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงเพื่อจะให้ชาวบ้านช่วยกันจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ต่อไปนะครับ
สวัสดีครับผมนายธาดาบทอง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมครับผมตอนนี้อยู่ชั้นปีที่สี่ครับ ผมเป็น เจ้าของโครงงานวิจัยเกี่ยวกับ การศึกษาคุณภาพน้ำของคลองโยงครับผม จากสภาพการที่ไปศึกษามานะครับเบื้องต้นคือ ปัญหาหลักๆคือ จะมีผักตบชวาเยอะมากครับผม เมื่อวิเคราะห์ได้ผลตรวจออกมาคือ น้ำของคลองโยงเนี่ย จะอยู่ในสภาพที่ประมาณเสื่อมโทรมเล็กน้อยครับผม โดยการวิเคราะห์คือจะนำค่าห้าค่าคือค่า ไนโตรเจน แบคทีเรีย ของคอลิฟอร์มแบคทีเรียและก็ fecal coliform แบคทีเรียครับผม แล้วก็ค่า บี โอ ดี และก็ค่า ดี โอ ครับ โดยผลตรวจคือเอามาเทียบเป็นค่า ดับเบิลยู คิว ไอ ครับผม โดยภาพรวมอ่ะจะมีค่าอยู่ที่ประมาณเสื่อมโทรมเล็กน้อย อย่างแรกที่เป็นปัญหาหลักๆคือผักตบชวาครับมีเยอะมากอย่างแรกคือต้อง ลอกผักตบชวาออกก่อนเพื่อไม่ให้ค่าของน้ำอ่ะมีค่าของไนโตรเจน สูงเกินไปครับผมหรือติดตั้งเครื่องกรองอากาศนะครับเป็นการแก้ปัญหาที่แบบใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยครับผมสภาพน้ำนะครับหลังจากแก้ปัญหาคืออาจจะเพิ่มค่าจากเสื่อมโทรมเล็กน้อยเป็นค่าพอใช้ขึ้นมาได้ครับถ้า แก้ปัญหาแล้วครับผม น้ำอาจจะแบบบริโภคไม่ได้ครับผมแต่การใช้แบบอุปโภคยังได้อยู่ครับเช่นการ แบบการทำเกษตรเกษตรกร อันนี้ยังใช้ได้อยู่ครับ แต่ถ้าแบบเราทำให้น้ำมีค่าแบบพอใช้แล้วการอุปโภคคือ อาอาจจะ ใช้สารเคมีหรืออะไรช่วยทำให้มันดีขึ้นมาได้เหมือนกันครับผมเราสามารถใช้น้ำอุปโภคได้ครับ